เชิญ
รางวัลชมเชยนะคะ นางงามจากบ้านโคกสูงค่ะ
ก้าวไปเลยครับนางงามจากบ้านโคกสูงครับประจำปี
นางงาม รางวัลชมเชย ค่ะคนที่สองนะคะได้แก่ นางงามจากบ้านสว่างค่ะ ลำดับที่3นะคะรางวัลชมเชยนะคะบ้านโนนสวรรค์ค่ะ อันดับที่4นะคะได้แก่บ้านกอกค่ะ อันดับที่5นะคะบ้านโนนธาตุค่ะ อันดับที่6นะคะนางงามจากบ้านสำราญน้อยค่ะ และรางวัลชมเชยอีกหนึ่งคนนะคะคือนางงามจากบ้านโนนสวัสดิ์ค่ะ รางวัลชมเชยนะคะต่อไปขอเชิญนางงาม
ขยับเข้ามา ตะวันชมเชยครับขอเชิญ
ชิดไปทางนู้น
ชิดเข้ามาครับชิดเข้ามาสามท่านครับนักชมเชย เชิญขึ้นข้างบนเลยครับไม่มีรางวัลใช่ไหมมีรางวัลไหมมีเดี๋ยวจะ เชิญ ไป เริ่มจากท่าน อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสูงครับอยู่ไหมท่านผู้อำนวยการ บันทึกไทยธานีครับมอบ ครับเชิญครับ ท่านสบต หมู่5ครับอยู่ทุกคนหรือเปล่าสบตหมู่5ครับเชิญ ใครก็ได้ครับสบตหมู่5สบตหมู่4อยู่ไหมครับโอ้ไม่มาครับสบตหมู่2ครับ เชิญหนึ่งท่านครับสบตหมู่